ขี่ไปโลด ขี่ไปเรื่อยๆครับผม ติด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 ทางออกบ้านเด้อพี่น้องสิไปโลตัส คันมาถนนเส้นนี้ก็สิคือจังว่ามันไกลเด้อพี่น้อง คันเอา มอไซค์ไปก็ลอดทางวัดไปฮอดโลตัสปีดเดียว อีทางไปโลตัส ห่างแค่นี้ล่ะพี่น้อง อืม ตืด ควรนะมีหม่องขาย หม่องนี่ลังสีหน้า หม่องขาย ดอกไม้ ขายบักเขือขาย เขาเรียกว่าอีหยังวะเบี้ยมันบ้านภาษาไทยเขาเอิ้นต้นอ่อนมันต้นน้อยมันน่ะนะพี่น้อง เพิ่นนะมาเด้อมาเด้อ มาซื้อ บี เอ็ม จากผู้ละคันเฮา เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขามาแล้วครับโลตัสครับพี่น้อง เออ มาเบิ่งเด้อว่ายายต้อยสิได้หยังกลับบ้านแหน่ ซื้อบ่หลายดอก ว่าของซื้อไปหลายแน่แล้ว แอน ติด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 พุ่นน่ะ หาหม้องจอดหาหม้องจอด จักสิไปซื้อหยังบ่ซื้อหยังสิมาเอาแต่น้ำมัน กับนมหลานมื้อนี้ โอ้ยรถหลายอหย่างนี้บ่มีคนหม้องจอดมาเด้อพี่น้อง เอาเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวยายต้อยสิลงไป เบิ่งของก่อน